สวัสดีค่ะ สวนมารีจ้า สวัสดีจ้า พี่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวนมารีค่ะ วันนี้สวนมารีมารายงานตัว เพราะว่า <laughs> โอ้ยพี่น้องบน บอลบอลบอลมา บอลมาค่ะ วันนี้บอลมาค่ะ นะคะ มาแบบ อุ๊ย นะ คนเคยขายแบบอลังวังเวอร์เนาะ อย่างเงี้ยค่ะ นางไหมวันนี้มีเซตใหม่มานะคะ นางไหมวันนี้มีเซตใหม่มาค่ะนะคะ เซตนี้ขายอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ แดงวังเวอร์เลยนะคะ มี มีอยู่ประมาณ แต่ถ้าใครเลือกก่อน ใครรับก่อนก็จะได้เวอร์วังนะ มารีก็จะเลือกให้ไปเลยค่ะนะคะ แต่ก็มีไม่เยอะนะคะ จ้ะ นะคะ
เอาให้ดูอื่นด้วย
ไม่รวมส่งนะคะ ถ้ารับเป็นตะกร้าคือกระถางหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ส่งตะกร้าให้เลยถ้าลูกค้าอยากรับนะคะ ถ้ารับห่อตุ้มก็อยู่ที่สตาร์ทอยู่ที่หกสิบบาท กระถางต่อไปบวกสิบบาทค่ะนะคะ ถ้าถ้ารับเป็นกระถางและส่งเป็นตะกร้านะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกระถางนะคะ ต่อตะกร้าต่อกระถาง จำก็ได้อีกแล้ว ถ้าอย่างนี้ก็ขายอยู่มีนางไหมต้นนี้กระถางนี้นะคะ มีสองต้นนะคะ มีสองต้นนะคะ อย่างนี้ขายที่ห้าร้อยเก้าสิบค่ะนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบนะคะอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีนางวารีนะคะ นางวารี นางวารีมีอยู่สามกระถางค่ะ นางวารีค่ะ กระถางนี้ขายอยู่สองร้อยห้าสิบค่ะ กระถางนี้มีสองต้นนะคะ ใบนี้ไม่สวยเอาออกไปเลย ไม่ต้องมาอยู่ <laughs> นะคะสามร้อยเก้าสิบนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็ราคาเดียวกันนะคะ มีต้นเดียว แล้วใบไม่สวยเด็ดทิ้งไปเลยไม่ต้องเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวใบใหม่ก็มานะคะ ลูกไม้แดง ลูกไม้แดงมีต้นเดียว กระถางเดียวนะคะสองร้อยเก้าสิบไม่รวมส่งนะคะ ทุกกระถางไม่รวมส่งนะคะจ้า มีใครอยากได้ อะไรเนาะลืมชื่อแล้วเนี่ย ไม่ใช่ดาวเพียงดินไหมดาวเพียงก็ไม่ใช่ดาวเพียงดิน ไม่มี เดี๋ยวค่อยเอา แต่อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้อะยังไม่สียังไม่มาน่าจะเป็น อันนี้สีปราดค่ะ สีปราดมีต้นแม่อยู่นะคะ นะคะ ต้นแม่ ต้นแม่ยังไม่ฟื้น เพราะว่าเพิ่งเพิ่งเอาหน่อมายังไม่ถึงเดือน ประมาณประมาณประมาณสามอาทิตย์ได้แล้วเพิ่งเริ่มฟื้นหน่อยๆนะคะ สีปราดนะคะ สีปราด นะคะแต่ลูกเขาติดแล้วนะคะ กระถางนี้อยู่ที่แปดร้อยนะคะ แปดร้อยนะคะ ไม่รวมส่งนะคะ จ้ะ สีปราดนะคะ แล้วก็มีกวนอิมค่ะ กระถางละหนึ่งต้นก็มี กระถางละหนึ่งต้นนี่อยู่ที่ร้อยสี่สิบบาทค่ะ นะคะ กระถางละสองต้น กระถางกระถางละสองต้นอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบค่ะ เงาะถอดรูปเงาะถอดรูปกระถางนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ มีสองต้นนะคะจ้ะ เพชรพิรุณเพชรพิรุณเพชรพิรุณมาเหมือนเดิมนะคะ เพราะต้นแม่ที่สวนเยอะมากเพชรพิรุณนะคะ นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ มีสองต้นนะคะสามร้อยห้าสิบกา สามร้อยห้าสิบเลยนะคะ นะคะ แล้วก็มีทหารพรานมีต้นเดียว สองร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็มีกระถางละ สองต้นค่ะ กระถางละสองต้นนะคะสามร้อยเก้าสิบค่ะทหารพรานนะคะ นะคะมีแค่ประมาณแค่นี้ค่ะ แล้วก็มี มีไก่อมรินทร์ค่ะ ไก่อมรินทร์นะคะ ไก่อมรินทร์กระถางนี้สองร้อยเก้าสิบค่ะ ค่ะ มีอยู่สองกระถางนะคะมีอยู่แค่สองกระถางค่ะ ไก่อมรินทร์นะคะ แล้วก็มีตะละแม่กุสุมา มีตะละแม่กุสุมา สองร้อยเก้าสิบค่ะมีต้นเดียวค่ะ เพชรพิรุณมีหลายกระถางนะคะรับมาได้ค่ะนะคะเพชรพิรุณมีหลายกระถางนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชม colocasia ชุด ชุด ชุดจัดโปรนะคะ สองกระถางสองอย่าง นะคะ แล้วก็ กวนอิมอย่างเงี้ยค่ะกวนอิมอย่างเงี้ยนะคะสองร้อยเก้าสิบนะคะมีสองต้นนะคะสองร้อยเก้าสิบ มีอยู่สามกระถางเองนะคะ แล้วนางไหมอย่าลืมนางไหมนะอย่าลืมนางไหม นางไหมนะ นางไหมมีเซตนี้เซตสุดท้ายแล้วนะอีกนานค่ะ นะคะ แล้วมีกุมภกันค่ะ กุมภกันสามร้อยเก้าสิบมีต้นเดียวมีต้นเดียวแล้วมีหนึ่งเดียว <laughs> ถ้าตอนนี้นะตกหล่นอยู่มีกระถางเดียวค่ะ นะคะ อันนี้ลูกไม้ป่าเมืองจันทร์ค่ะหกร้อยห้าสิบนะคะกระถางนี้เดี๋ยวมารีนับให้ดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดต้นนะคะอยู่ในนี้นะคะ เป็นไม้พุ่มนะคะ นะคะเป็นไม้พุ่มนะคะ ค่ะ เป็นไม้ป่ามาจากเมืองจันทร์เลยมารีไปเก็บมาจากป่าเงาะ <laughs> นะคะป่าเงาะในเมืองจันทบุรีเลยนะคะ ค่ะ อันนี้สิงหโมลาสิงหโมลาสามร้อยเก้าสิบบาทมีอยู่แค่สองกระถางนะคะ นะคะ แล้วรออีกนานเลยนะกว่าจะมานะคะ แล้วก็มีแดงวัว แดงวัวกระถางละอ่ะจัดโปรไปเลย เท่าไหร่นี่ โอ้ยตามองมาเห็นแล้วนี่ ร้อยเก้าสิบบาท กระถางหนึ่งมี สองต้น สวยๆเลยเวอร์วังเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปชม alocasia โอ้ย colocasia ไป เดี๋ยวไปดูกัน จ้า มา colocasia เนาะที่สวนเรามีเยอะ <laughs> เดี๋ยวมารีจัดเซตให้เลย เอาบรรณาญี่ปุ่นก่อนแล้วก็แล้วกัน หรือว่า Yellow Splash นะคะ คือไหลนี้มีมีมีเออหน่อนี้เป็นปลายไหลนะคะ แล้วมีสองไหลด้วยนะคะ Yellow Splash ดูลายเขาเวอร์วังมากนะคะ มารีจัดเซตให้เลยค่ะนะคะ เซตนี้นะคะบอนเลมอนนะคะ ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ รวมส่งตะกร้าให้สองกระถางเลยนะคะ นะคะ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะจ้ะ ท่านไหนที่ตามหาอยู่นะคะ ทักมาได้ค่ะ ทักแอดไลน์มาได้เลยนะคะ จ้า แล้วก็ต่อไป ชุดนี้อยู่ที่ อ้าวทำไมไม่เห็นบอกราคาล่ะโอ้นี่ เท่าไหร่
หนึ่งพัน
เหรอ ราคากับบอก
เอ้า ไม่เขียนเหรออีกกระถางเปล่า
โอ้ยูพีบอก ยูพีบอก หนึ่งพันบาท โคไมเนอร์นะคะ โคไมเนอร์บวกเลมอนนะคะ จัดโปรไปเลยค่ะหนึ่งชุดนะคะหนึ่งชุดต่อหนึ่งไลค์นะคะ ไม่มีนะคะไม่มีไม่มีแล้วถ้าเป็นแบบว่าท่านไหนรับมาแบบช้ากว่า กว่าหน้าไลฟ์นะคะมารีก็ เดี๋ยวจะพยายามดูให้ก็แล้วกัน <laughs> ดีไหมพี่น้อง <laughs> อย่าว่าพี่อย่าว่ามารีเขี้ยวเด้อ <laughs> โคไมเนอร์ค่ะ โคไมเนอร์นะคะว่าภาษาภาษาอังกฤษบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ <laughs> ภาษาภาษาอังกฤษตกหล่นนักวิชาการป หก <laughs> บอลเลมอนเอาเลมอนก็เว่าถือว่าแบบนี้เอออ่ะอ่ะนี่ละชุดนี้นะคะชุดนี้หนึ่งพันบาท ไม่รวมส่งนะคะถ้าส่งแบบห่อตุ้มมารีส่งให้ฟรีเลยโคไมเนอร์กับเลมอนนะคะหนึ่งพันบาท ถ้าถ้ารับแบบห่อตุ้มมารีส่งให้ฟรีนะคะ จ้ะโอ้มีสองชุดตี
อืม
โอ้มีสองชุดมีสองชุดโอ้ยบอกพี่เราได้พี่น้องเด้อ หนึ่งพันบาทค่ะถ้าส่งแบบเป็นตะกร้านะคะสองกระถางนี้อยู่ที่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะค่าส่งนะคะ อย่าอย่าอย่าโมเม่ว่าชุดนี่ร้อยเก้าสิบเด้อ ชุดนี้หนึ่งพันบาทถ้ารับแบบเป็นตะกร้านะคะค่าส่งอยู่ที่ร้อยเก้าสิบบาทถ้ารับแบบห่อตุ้มมารีส่งฟรีค่ะ ส่งฟรีส่งฟรี วันนี้มีหลายรายการเด้อมีหลายรายการพี่น้องเอ้ย กวักพระพรหมค่ะสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะอันนี้ไซส์ใหญ่นะคะไซส์กระถางแปดนิ้วเหมือนกันแต่อันนี้ก็แปดนิ้วเหมือนกันแต่ต้นนี้กระถางนี้มีสองกระถางเอ้ยมีสองต้นโอ้ย ห่อตุ้มห่อตุ้มหกสิบบาทค่ะ ต่อกระถางนะคะ ถ้ารับเป็นกระถางอยู่ที่ร้อยยี่สิบบาทค่ะถ้าส่งตะกร้านะคะ อ่ะ แล้วนี่อะไร โคไมเนอร์เอาไปยัง โคไมเนอร์อีก มันคือหลายแถบแบบนี้ พันห้าร้อยบาทโคไมเนอร์บวกแบล็กเมจิกกายค่ะ พันห้าร้อยบาทโคไมเนอร์บวกแบล็กเมจิกกายพันห้าร้อยบาทถ้าส่งแบบห่อตุ้มนะคะลากทะลุ กระถางแล้วนะคะ ถ้าแบบห่อตุ้มส่งฟรีค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาท ถ้าส่งกระถางอากาตะก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะแนนซี่แนนซี่แนนซี่ แนนซี่แนนซี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทบวกแบบ บวกบวกบวกเลมอนแนนซี่บวกเลมอนนะคะแนนซี่ แนนซี่บวกเลมอนนะ เหมือนเดิมค่ะถ้าส่งตะกร้าอยู่ที่ร้อยเก้าสิบบาทถ้าส่งแบบห่อตุ้มส่งฟรีค่ะ นะคะ มีสองชุดนะคะเลมอนกับแนนซี่มีสองชุดนะคะถ้ารับแบบเป็นตะกร้าอยู่ที่ร้อยเก้าสิบบาทถ้าส่งแบบห่อตุ้มมารีส่งฟรีและฟรีเป็นบางอย่างนะคะกวักพระพรหมไม่ฟรีนะคะส่งนะคะ จ้าวันนี้ไม่มีอะไรมากมีออดิบนะมีออดิบด้วย ค่ะอโลห้าไหมอโลห้าอโลห้าไหมคะถ้าลากทะลุแล้วลากทะลุแล้วอโลห้าลากทะลุแล้ว โตแล้วสวยมาก มารีเคยพาไปชมหรือยังคลิปอื่นๆเนาะอโลห้าเอาที่ แปดร้อยไม่รวมส่งค่ะ เซลไปเลยนะคะทุกทีมารีจะขายอยู่ที่พันห้า เดี๋ยวส่งเซลให้พี่น้องไปเลยเนาะ <laughs> ออดิบออดิบด่างออดิบด่าง ออดิบด่างอยู่ที่สองพันแปดร้อยบาทด่างขาวนะคะ ด่างขาวเลย นะคะ ไม่รวมส่งนะคะส่งตะกร้าให้เลยส่งตะกร้าให้ได้นะคะไม่รวมส่งนะคะ ส่งตะกร้าอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทค่ะต่อหนึ่งกระถางนะคะออดิบด่างเนาะ แบ็คเมจิกมีนะแบ็คเมจิกมี ต้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทแบ็คเมจิกแบ็คเมจิกแบ็คเมจิก นะคะ แบ็คเมจิกเออเนาะอวบอวบ ทำติดแล้ว ร้อยยี่สิบบาทไม่รวมส่ง จ้า งั้นวันนี้มารีขอแค่นี้เนาะ ไม่มีอะไรมาก หรือจะเอาไซส์นี้ไหม โคไมเนอร์ ดูดูดูทะลุกระถาง พร้อมลูกเป็นแม่พันธุ์นะคะ ต้นนี้เอาอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ดี มีป้ายหรือยัง เอาอยู่ที่พันแปดร้อยแล้วกันนะคะ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ นะคะนะคะนะคะ โอเค โอ้ยลาพี่น้องหลายเทื่อแล้ว
พาไปดูต้นแม่
ฮะ
พาไปดูต้นแม่ข้างหน้า
พาไปต้นแม่ต้นไหน
เอ้า ทุบหมดเหรอ
เลมอนไหม เลมอน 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 เลมอนก่อน ต้นแม่เลมอนก่อนอ่ะ ดูดูความอลัง ความอลัง <laughs> ความอลังนะคะต้นแม่อลัง ไว้ลาวาไหม ไว้ลาวาค่ะ ไว้ลาวานะคะ ไว้ลาวา อันนี้เขาแก่เต็มที่นะคะ นี่เป็นสีเลือดลาวาเหมือนลาวา นี่แบ็กเมจิกาย แบ็กเมจิกายนะคะ แบ็กเมจิกาย สวยมาก เขาจะลายเหมือนโมจิโต้ เขียวๆด่างๆนะคะ วันนี้มีใครมาเยี่ยม โอเค จะดูอันไหนอีกไหม
อโลฮา
อโลฮาเดี๋ยวอโลฮาเดี๋ยวพาไปชมอโลฮา
ป้าไอ้กระถางอยู่ลำดาวอยู่หน้าบ้านป้าขายบ่
มัดละห้าร้อย ฮะ มัดละห้าร้อยห้าสิบอโลฮาอโลฮาเดี๋ยวพามาชมอโลฮาเต็มฟอร์มนะคะ สวยมากนะคะ ใบนี้ยิ่งขึ้นมาใหม่ยิ่งสวยเลยนะคะอโลฮาอันนี้ต้นเดียว อันนี้ปลูกไว้ต้นเดียวนี่ลูกๆกำลังขึ้นตึมนะคะ ไม่นาน ไม่นานก็ได้ไซส์นี้นะคะ ไม่ถึงสองเดือนนะคะ ไม่ไม่ถึงสองเดือนนะคะ
อืมไซส์แม่แนนซี่
ไซส์แม่แนนซี่ แล้วมีมีไซส์แม่อยู่ทางโน้นนะคะ ไซส์แม่แนนซี่ แต่แต่แต่ไซส์แม่แนนซี่นี้ขายอยู่ที่สามพันห้านะคะ มีพร้อมลูกแล้วนะคะค่ะ อ่าแบ็คบิวตี้ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะแบ็คบิวตี้นะคะ ด้านโน้นมีนะคะนะคะแนนแนนซี่ต้นนี้นะแนนซี่ปลายฝนต้นหนาวเขาชอบเป็นเชื้อรา มารีก็เลยตัดเลย ตัดเลยตัดให้เหลือแต่ยอดเขาเป็นเชื้อราแล้วใบใหม่มาแล้วสวยมากนะคะเดี๋ยวต้องมาดูแลตรงนี้ต้นโคนใหม่โอเคโคไมเนอร์โคไมเนอร์ต้นแม่เนาะโอเคโอ้ล่าหลายเทื่อแล้วพี่น้องพระสีดาหัวแล้วนะ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตามมารีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ปิดละ